คุณฟังคลิปนี้จบเนี่ยคุณจะเป็นอิสระในการร้องเพลงแน่นอนนะคนที่ร้องมาสักพักแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดจังเลยครูยุ้ยฟังแล้วไม่เป็นธรรมชาติอะทำยังไงดีและถ้าใครไม่อยากพลาดเคล็ดลับทางดนตรีที่ครูยุ้ยรวบรวมเทคนิคเจ๋งๆให้คุณในช่องนี้นะครับกดบวกติดตามไว้เลยก่อนที่คุณจะไปวอร์มเสียงลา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 เนี่ยนอกจากการหายใจที่ถูกต้องในการร้องเพลงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ที่ครูยุ้ยจะพูดต่อไปเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันเลยมันคือการเปิดคอนี่เองเหมือนท่อในการที่ลำเลียงลมแล้วออกมาเป็นเสียงมันก็มีหลายเทคนิคของหลายๆคนแต่ว่าครูยุ้ยจะบอกวิธีที่ง่ายที่สุดให้กับคุณแค่เอานิ้วอุดหูแล้วคุณจะทำได้เลยลองหายใจธรรมดาก่อนแบบมีเสียงเลยแบบผิดๆเลยนะ <sighs> แบบนี้เหมือนเหนื่อยมากเอานิ้วอุดหู แล้วก็หายใจแบบไม่มีเสียงเบาๆที่สุดหายใจเข้าใหม่สามสี่ หายใจออก การเปิดคอก็คือการผ่อนคลายหรือรีแลกซ์ช่วงเนี้ยไม่ต้องไปเกร็งไม่ต้องไปคิดเยอะนะถ้าคุณเนี่ยเปิดคอเป็นคุณก็จะร้องเพลงออกมาได้เรื่องนี้สำคัญเปิดให้กว้างนะครับให้ลมเข้าลมออกสบายใช้กล้ามเนื้อได้อย่างอิสระยังไงก็ร้องเพลงดีอยู่แล้วนะครับครูยุ้ยเป็นกำลังใจให้แล้วพบกัน